สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับมาวันนี้ก็มีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับวิธีการจ่ายค่า บิลโทรศัพท์มือถือเนี่ยของเราแบบรายเดือนเนี่ยนะครับด้วยตัวเองนะครับ วันนี้บิลที่ผมจะแนะนำเป็นบิลของนะครับเป็นเบอร์มือถือของ ais นะครับซึ่งผมจะชำระด้วยนะครับจะจ่ายด้วย K Plus แล้วกันนะครับวันนี้จะจ่ายด้วย K Plus นะครับ ว่าแล้วเราก็ กดเข้าไปที่ K Plus นะครับหรือแอปของธนาคารกสิกรนะครับ กดเข้ามาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราเลือกไปที่ธุรกรรมนะครับรูปตัว B ตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับรูปเงินบาทเนี่ยนะครับ กดไปที่ธุรกรรมพอกดไปที่ธุรกรรมเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านเพื่อที่จะเข้าทำธุรกรรมหรือสแกนด้วยลายนิ้วมือนะครับผมสแกนด้วยลายนิ้วมือนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ย ให้เรากดไปตรง จ่ายบิลนะครับกดไปตรงจ่ายบิลตรงนี้นะครับกดมาตรงนี้นะครับจ่ายบิลนะครับกดเข้าไป ปุ๊บพอกดมาที่จ่ายบิลมันจะมีบริการยอดนิยมนะครับมีบริการยอดนิยมขึ้นมานะครับเป็นของ ais นะครับเป็นของ DTAC นะครับเป็นของ DTAC หรือเป็นของ TrueMove H นะครับหรือว่าเราสามารถที่จะสไลด์มาทางนี้อีกนะครับก็มีค่าน้ำค่าไฟอันนี้ถ้าเรายังไม่เคยนะครับมันอาจจะยังไม่ขึ้นนะครับหรือถ้ามันไม่ขึ้นแสดงตรงนี้นะครับให้เรากดมาตรงที่คำว่า เบอร์มือถือตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับกดเข้าไปตรงบริการทั้งหมดที่เขียนว่าเบอร์มือถือนะครับกดเข้าไปครับ กดเข้ามาปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะเจอมี DTAC นะครับที่สามารถชำระได้มี DTAC มี TrueMove H นะครับ TrueMove แล้วก็ TrueMove H 3G นะครับ วันนี้นะครับที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ก็คือผมจะชำระของ ais นะครับผมก็จิ้มไปตรง ais ตรงนี้นะครับ พอกดไปที่ ais เรียบร้อยนะครับเขาก็จะให้เรากรอกเนี่ยนะครับบริเวณเนี่ยนะครับใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับโทรศัพท์ เคลื่อนที่10หลักของเราเข้าไปนะครับผมใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับให้กดตกลงนะครับกดตกลงปุ๊บ เขาก็จะทำการนะครับถ้าเบอร์โทรศัพท์ถูกต้องเขาก็จะทำการประมวลผลแล้วก็จะบอกว่า ยอดที่คุณจะต้องชำระเนี่ยนะครับเป็นจำนวนเงินเท่านี้นะครับ214 บาทเนี่ยก็แล้วแต่ของท่านนะครับว่าของท่านเป็นรายเดือนแบบไหนของครับของผมเป็น เดือนละ214 บาทนะครับ เมื่อเราตรวจสอบแล้วนะครับยอดขึ้นแล้วให้เรากดไปที่มาที่คำว่าต่อไปตรงด้านล่างขวานี่นะครับกดเข้าไปครับ ต่อไป เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะแจ้งนะครับว่าคุณต้องการที่จะโอนเงินนะครับจ่ายบิลนะครับค่าโทรศัพท์จากMy Account ก็คือบัญชีของคุณเป็นธนาคารกสิกรนะครับมาที่ บริษัท ais ด้วยเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะครับนี่0นี่นะครับที่เราตรงนี้ นะครับเป็นจำนวนเงินนี่นะครับ214 บาทตรงนี้นะครับ ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนอกจากสะดวกแล้วก็มีค่าธรรมเนียมนะครับเป็นไงครับค่าธรรมเนียม0 บาทนะครับก็คือฟรีค่าธรรมเนียม นะครับหากเราต้องการที่จะใส่บันทึกช่วยจำว่าจ่ายค่าโทรศัพท์ เบอร์อะไรเดือนไหนก็ใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะครับไม่ใส่แล้วกันนะครับก็ให้เรากดมาที่นะครับเมื่อเราตรวจสอบดูแล้วก็ให้กดไปที่ยืนยันนะครับหรือเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับ กดปึ้งนะครับตอนทำธุรกรรมเกี่ยวกับเงินเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่าน6ตัวนะครับเพื่อเข้าใช้งานนะครับการโอนนะครับยืนยันการโอนเราก็ใส่เข้าไป ถ้าใส่ได้ถูกเห็นไหมครับเขาก็จะบอกว่าจ่ายบิลสำเร็จเรียบร้อยบันทึกสลิปของคุณเอาไว้แล้วนะครับนี่นะครับจากนะครับคุณได้จ่ายเงินนะครับพร้อมกับเห็นไหมครับ แบงก์ก็จะส่งข้อความเข้ามานะครับโทรศัพท์มือถือก็ส่งข้อความเข้ามาขอบคุณในการชำระนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะจ่ายนะครับจากบัญชีของกสิกรไปที่ ais นะครับตามนี้นะครับเป็นจำนวนเงินเท่านี้นะครับค่าธรรมเนียมก็0 บาทนะครับ นะครับหากเราไม่ได้ใช้งานอะไรอีกแล้วนะครับเราต้องการที่จะออกก็ให้กดไปตรง รูปวงกลมตรงนี้นะครับมุมขวาบนนี้ได้เลยนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็กดตกลงในการยืนยันที่จะออกจากระบบนะครับเพียงเท่านี้นะครับก็ออกจากระบบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ เราก็ได้ชำระค่าโทรศัพท์นะครับของเราด้วยนี่ไหมครับนี่ไหมครับเขาจะแจ้งมาเลยว่าขอบคุณที่ชำระค่าบริการ ais รายเดือนนี่นะครับของเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้ นะครับ อันนี้นะครับก็ง่ายและสะดวกนะครับแถมฟรีค่าธรรมเนียมด้วยนะครับจ่ายที่ไหนก็ได้จ่ายเมื่อไหร่ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับ ก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องของเรานะครับ